เนี่ยครับ เนี่ย ที่มัน แห้งๆ เหี่ยวๆ นะก็จะเอาออกสักหน่อยนะครับ ให้มันโล่งๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวอนาคตค่อยตัดทดตัดอะไรก็ว่ากันไปเนาะอาจจะไปก็จะเป็น กิ่งนี้ นะครับเดี๋ยวค่อยดูท่าทีของต้นไม้ก่อนนะครับ ว่ามันจะแตกกิ่งตัวไหนออกมาให้เรา ได้จัดได้เล่นอีกเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องบุญส่งสไตล์นะครับอยู่ในช่วงของมือใหม่ หัดทำบอนไซนะครับวันนี้มาอยู่กับต้นนี้ครับต้น สนหอมนะครับสนหอมผมก็เลี้ยงในกระถางมา โอ้ น่าจะเป็นปีแล้วนะครับ ซื้อมาจากรถที่เขาเข็นนะคุณลุงเข็นขาย ต้นไม้นะครับมันก็จะเป็นเขาเรียกทรงอะไรนะทรงเป็นพุ่มนะครับพุ่มเล็กๆนะครับตอนแรกเนี่ยทำท่าจะตายแล้วนะครับแห้ง คือช่วงนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนดินนะครับ มัวแต่ทำงาน มันแห้งเหี่ยวไปเนี่ยตรงนี้โซนที่มัน ใบมันตายเนาะ เนี่ย แต่มันก็เริ่มแตกมาแล้วแหละเนาะอย่างนี้ วันนี้ก็เลย จะมาตกแต่งนะครับก็จะเอากิ่งพวก เนี่ยที่มันรกๆเนี่ยออกซะหน่อยนะ ออกซะหน่อยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย ที่มัน แห้งๆเหี่ยวๆ นะก็จะเอาออกซะหน่อยนะครับ ให้มันโล่งๆหน่อยนะครับเดี๋ยวอนาคตค่อยตัดทดตัดอะไรก็ว่ากันไปเนาะอาจจะทำเป็นปงบอนไซทรงต้น อีกสักต้นหนึ่งนะครับ ก็จะมีคู่กันเนาะอีกต้นหนึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะหลายเดือนก่อนนะครับ เคยทำคลิปไปแล้วนะ ตัวนั้นใส่ลวดไว้นะ ใส่ลวดไว้แล้วก็ ตั้งไว้นะครับยังไม่ได้ดูความคืบหน้าเลยนะครับ สนหอมนะครับ ใบเขาจะหอมนะ หอมเหมือน น้ำมัน ยูคาลิปตัสนะ หอมเหมือนน้ำมันยูคาลิปตัส หอมดีนะครับ เขาก็ บางตำราเขาก็บอกว่าเป็น อะไรนะสนไล่ยุงนะสนไล่ยุงนะครับ ไม่มั่นใจมันไล่ได้หรือเปล่า แต่ที่แน่คือกลิ่นก็หอมมากนะ หอม กลิ่นก็หอมใบก็หอมนะ แต่ใบจะหอมกว่า เดี๋ยวผมจะตัด เล็มไปเรื่อยๆนะครับ ก็เอากิ่งแห้งๆออกนะครับทำให้ อยากจะทำให้มันเป็นพุ่มๆเนาะ อาจจะ ทำอะไรนะให้มันเป็นบอนไซนะครับให้มันเป็นบอนไซ ทรงต้นนะครับอนาคตก็อาจจะ เฉียง ตัดทดนะ ตัดทดในอนาคตต่อไปเนาะเดี๋ยววันนี้ผมเอากิ่งย่อยๆเนี่ยออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ กิ่งแบบ ให้มันโล่งๆอ่ะดูแล้วมันสบายตานิดนึงนะ ตัวนี้รากก็ เดินดีอยู่นะครับเดินทะลุกระถางเลยหากินนอกกระถางแล้ว ผมยกมาก็ ยกมา มีราก ใต้กระถางแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาคนนี้ออกสักหน่อยออก ก็ต้องดูแล กันไปเนาะ กิ่งแห้งๆ ก็ไม่ได้เข้าลวดอะไรนะครับวันนี้จะมา เอา ทำให้มันเป็นพุ่มๆสักนิดหนึ่งนะ อนาคตก็อาจจะ ทดเนาะเดี๋ยวให้มันใหญ่กว่าโตกว่านี้ก่อนนะโตกว่านี้ก่อนอันนี้ยัง ต้นยัง เล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเล็ม ยอดออก ให้มันโล่งๆนะทีนี้ก็จะเอากิ่งนี้ออกด้วยนะครับ กิ่งนี้ไม่เอานะฮะเป็นต้นขึ้นมา ค่อยๆสร้างกันไปครับ ไม้บอนไซมันก็ ต้องใช้เวลามีรถ ก่อน รถปูนนะครับ มีรถปูนเข้ามา เสียงจะดังหน่อยนะครับ รถปูนเทถนนนะครับเทถนน เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกนะครับเอาตัวนี้ออก ออกไว้ก่อนนะครับ นี่ก็จะโล่งแล้ว นะครับ ใส่กิ่งตัวนี้ เกรงว่าจะดัดไม่ไปแล้วนะดัดไม่ไปแล้วเดี๋ยวอาศัยว่า อนาคตเดี๋ยวเราตัดทดนะเผื่อให้มันแตกตาตรงบริเวณนี้เนาะ แตกตาตรงนี้แล้วค่อยดัดใหม่อีกรอบเนาะ เดี๋ยวให้ดูไกลๆนิดนึง <laughs> ไก่มองไม่เห็นนะครับ โอเค ก็ตกแต่ง เห็นที่ร้านเขาขายเขาทำเป็นพุ่มสวยดีเหมือนกันนะ แต่งเป็นพุ่ม กลิ่นเขา หอมสดชื่นเลยนะครับ มีนกขนนก ทำเป็นพุ่ม ต้องเล็งดีๆ <laughs> เป็นพุ่ม นี่เนาะ ก็ เล็มๆ ไปก็จะเป็น กิ่งนี้ จับรวบมา แล้วก็ตัดทำอย่างกับ barber เลยครับ <laughs> จะได้เสมอกัน เลิกงานมาก็ประมาณนี้แหละครับ เนี่ยวันนี้ออกกะมาก็มาดู ต้นไม้แหละต้นไม้แหละครับ ออกมาหลังบ้านนะมาอยู่กับต้นไม้สัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็กลับไปนอนพักผ่อนนะคืนนี้ก็ไปเข้ากลางคืน ทำงานเข้ากะ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ ก็ทรงต้นก็สวยดีนะครับผมว่าเนาะ อนาคตนี่ก็อาจจะ โน้มตัวนี้ลงนะ หรือไม่ก็จะตัดเนาะถ้ามันแตกตามมาใหม่นะครับถ้าไม่แตกก็จะเลี้ยงแบบนี้นะครับแล้วค่อยๆเล็มเข้าไป กระชับเข้าไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะ ให้มัน ออกห่างกันเนาะ ให้มันเป็นพุ่มใครพุ่มมัน โอเคครับท่านผู้ชม คิดว่า ใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยว เยอะเกินไป <laughs> เยอะเกินไปก็จะหมดอีก <laughs> เอาเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเยอะเกินไปก็ หมดทั้งต้นแหละเล็มเพลินนะ อันนี้ก็เป็นพุ่ม ใครพุ่มมันแล้วนะครับพุ่มใครพุ่มมันแล้วนะ แต่ก็อยากจะเข้าลวดเส้นนี้ไว้อยู่นะเนี่ย คู่นี้ไว้อยู่แต่ยังไม่เข้าดีกว่านะทิ้งไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยดูท่าทีของต้นไม้ก่อนนะครับ ว่ามันจะแตกกิ่งตัวไหนออกมาให้เรา ได้จัดได้เล่นอีกเนาะ ก็ต้องใช้เวลาครับ โอเค ประมาณนี้ โอเคครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็ คงเอาไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ให้ดู แยกพุ่มใครพุ่มมันแล้วโล่งนะ ดีกว่าเก่า สวยกว่าเก่าเยอะเลยนะโอเคครับบ๊ายบายครับ